พิสูจน์ดินให้ดูนะครับการต่อสั่งฟางข้าวว่านิ่มประมาณไหนแล้วนะครับ อันนี้ก็ประมาณแปดเก้าวันเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
นี่ครับ ดินนิ่มแล้วนะครับ อันนี้ก็เมล็ดข้าวนะครับ
ความลม
ที่ลอยๆ
เป็นไงมั่งคะลุง
คือไม่มีอะไรแล้วครับ แดงๆเนี่ย เป็นแกบ
ย่อยแล้วนะ
ใช่ นี่ก็ดินคือนิ่มหมดหมดแล้วครับ
ละมุนเลย
เออ อันนี้ดินต้องถามคนย่ำครับ
โอ้โห
ที่ถอที่คุยกับคุณลุง
เละมาก
คนย่ำบอกว่าดินนิ่มมาก ลองถามคุณลุงดูว่าดินนิ่มมากเลย ป้าคนย่ำบอกว่าไงอันนี้
ดินนิ่มจ้ะ
ดินนิ่มดีนะครับ ก็ดิน
แตกต่างกับงวดที่แล้วอะจ้ะ
ใช่ รอบที่แล้วคือดินที่เราเป็นกรดเป็นด่างมา แล้วก็แข็งกระด้างเนี่ย ดินตองแปดเนี่ยจะช่วยปรับสภาพให้หมดเลยทำให้ดินฟูนะครับ แล้วเนี่ย
ค่ะ
สังเกตนะครับ เวลาเราคุ้ยเนี่ย เนี่ยจะมีเม็ดดำๆลอยขึ้นมานะครับ เนี่ย
ลอยขึ้นมาเลย
เนี่ยจะลอยขึ้นมาเนี่ย เนี่ยเม็ดดำๆนะครับ คือข้างล่างเขาย่อยหมดแล้ว ตอนนี้พอเราย่ำเนี่ยมันก็จะกุยข้างล่างขึ้นขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยครับ
อ่า
ดินมันจะฟูมากเลย มันจะนีนิ่มแบบฟูๆอะครับ
ดีเนาะแบบนี้
ครับ อันเนี้ยเดี๋ยวก็รากข้าวเราก็จะหาอาหารได้เยอะ ได้ปุ๋ยจากต่อสั่งฟางข้าว แล้วก็ดินเป็นกรดเป็นด่างเนี่ย เราจะชำระล้างสารเคมีสารพิษ
นี่ไงลุง ลอยๆขึ้นมาเยอะแยะละ
อ่า ใช่เนี่ย เนี่ยพอเราย่ำจะลอยเนี่ยเนี่ยสังเกตไหมครับ
อือหือ
จะลอยขึ้นมาหมดเลย
ป้าเห็นไหมคะนี่
เห็นเห็นจ้ะเห็น
ครับ
ลอยเยอะเลยเนาะ
เดี๋ยวเวลาเราย่ำเนี่ย มันจะลอยเข้าข้างหมดเลย เราก็ต้องอาจจะต้องมาช้อนขึ้น
ค่ะ
ตรงเนี้ย เนี่ยลอยเยอะเลย
ปัญหาข้าวดีดนะคะ ทุกคนมีทั่วประเทศ
ครับ
ตอนนี้เป็นปัญหาใหญ่ของชาวนานะคะ ทำให้ผลผลิตตกต่ำเนาะป้าเนาะ
จ้ะ
รอบที่แล้วกี่ไร่นะป้า ได้กี่เกียน
สิบ สิบเก้าไร่ได้ห้าเกียนจ้ะ
สิบเก้าไร่ได้ห้าเกียน
อืมก็
<chuckles>
ที่เหลือคือข้าวดีดข้าวเด้ง
คือตกต่ำเยอะ
ข้าวดีดข้าวเด้งหมดเลยจ้ะ
ครับ
โอ้
ตกต่ำเยอะเลยนะครับ
ขาดทุนเลยสิป้าแบบนี้
ขาด ขาดทุน
อันนี้เป็นแกบดำหมดแล้วนะครับ
ขาดทุนยับเยิน
ไม่มีอะไรเหลือแล้ว
น่าเห็นใจมากเลยเนาะชาวนา
เนี่ยข้างในก็จะเป็นแป้งครับ
ท่านใดที่มีปัญหาข้าวดีดหญ้าวัชพืชในแปลงนาเยอะนะคะ
เนี่ยเป็นแป้งเงี้ยป่ะ เป็นแป้งแบบ
ก็ติดต่อสอบถามมาได้เลยค่ะ คู่หูตองแปดช่วยท่านได้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่ประทับใจมากๆเลยเนาะ
ครับ อันนี้แค่เบื้องต้นนะครับ เราก็จะเห็นตอสั่งฟางข้าวยุ่ยนะครับ แล้วก็ดินนิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
อันนี้คือเบื้องแค่เบื้องต้น เดี๋ยวเรื่องข้าวดีดเราต้องมาตาม
แล้วก็ข้าวดีดข้าวเด้งก็ลอยกันเยอะแยะ
ใช่เนี่ยยิ่งย่ำยิ่งลอยครับ เดี๋ยวพอรถมาย่ำจะลอยเยอะมากเลยเนี่ย เนี่ยจะลอยขึ้นมาเยอะเลย เนี่ยคือเขาเดือด ดินเนี่ยเวลาย่ำแล้วเขาจะเดือด
อืมค่ะขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
ฟ้าก็ลุ้น
ที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปดีๆถัดไปนะคะ ว่าเราจะไปช่วยชาวนาแก้ปัญหาข้าวดีดที่แปลงนาของใครค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ